ไซส์นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับ ประมาณเกือบโลครับ เหลือก็ครึ่งโล ครึ่งโล ครึ่งโลครับ สี่ตัว กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาปลานะครับ วันนี้ก็ มีเวลาประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆถึงสามชั่วโมงครับ อ่าหลังจากเลิกงานนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปยิงปลาครับ แวะ อ่าหาดูแถวคลองธรรมชาติครับ คลองมันจะมีคลองอยู่ อ่าเส้นหนึ่งนะครับเขา กำลังลอกนะครับกำลังลอกเขาเรียกว่าลอกลอกอะไรลอกผักพวกผักตบพวกหญ้าพวกอะไรออกนะครับ เพิ่งลอกไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็เดี๋ยวผม อ่า จะไปลองดูนะครับ ลองซุ่มดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่าครับ น่าจะมีครับ เพราะว่าคลองนี้ปีที่แล้วลอกก็ยังพอได้ตัวครับ แต่ อืมปีนี้เขาลอกนิดเดียวครับเขาลอกมาเยอะช่วงระยะประมาณร้อยเมตรเองครับ มันเป็นเชื่อมคลองเชื่อมกับแม่น้ำใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไป ลองดูครับว่ามันมีตัวต้องไปนั่งซุ่มดู น่าจะมีน่าจะได้ครับ เพราะว่าเห็น อ่าน้องที่รู้จักกันเขาเขาไปล่อล่อปลาช่อนนะครับล่อปลาช่อนเขาบอกว่าอ่ามีปลานิลให้ยิงอยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่มากครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าจะมีเยอะน้อยเพียงใดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันหน้าหมายนะครับว่า จะโดนตัวหรือเปล่าครับ see you อืมดูครับท่านผู้ชม เอ้า หลุดแม่ง อืมอืม หาหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว <laughs> กูเวรกรรมหลุดอะไรบ่อยขนาดนี้ โดนครับแต่จะหลุดหรือเปล่า เมื่อกี้ก็โดนแล้วหลุดครับ เห็นตัวครับนะเห็นตัวครับ เมื่อกี้ก็ตัวแค่นี้นะครับ หลุด เซ็ง งั้นได้สองตัวแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์งามอยู่ครับ ประมาณฝ่ามือ นี่ครับฝ่ามือ ได้อยู่ มีหลายตัวครับสองตัวสามตัว ของเรามันขึ้นครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรับชมตัวต่อไป หญ้ามันเยอะครับเนื้อมันฉีกครับ เสียดายไม่งั้นได้สองตัวแล้วครับ แย่จัง โอเคครับผม โดนครับ โดนอยู่ครับ จะหลุดหรือเปล่าครับนนครับ ปลายสายนะครับ ไซส์ก็กินได้นะครับ กำลังทอดกรอบครับไซส์นี้ นี่ครับ ไซส์เท่าเมื่อกี้แหละครับ เต็มแก้มนะครับตัวนี้ โดนครับ ไปแล้ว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  ตัวนี้ตัวงามหน่อยครับ สวยงามหน่อย เกือบโล โดนครับ ครับโดนหัวแล้วครับลอยมาเลย หมดทางต่อสู้ครับแบบนี้ หมดทางขัดขืน ไม่ต้องขัดขืนให้เสียเวลาครับ นี่ครับ ไซส์กำลังกินเลย น่าจะโดนเข้ากระดูกกลางนะครับ ปลาเกลือครับปลาเกลือ ก็นะครับสำหรับหมายนี้ก็ น่าจะหมดเวลาของผมแล้วครับเพราะว่า เงียบแล้วครับหลังจากที่ยิงไปห้าทีครับ ห้าทีได้สี่ตัวหลุดไปหนึ่งครับ ไม่พลาดเลยครับหมายนี้เพราะว่า ขึ้นระยะใกล้ครับห้าเมตรสิบเมตรประมาณห้า ไม่เกินไม่ถึงสิบเมตรครับแต่ตัวที่ยิงนะครับประมาณหกเจ็ดเมตรแปดเมตร ประมาณสิบไกลสุดมีตัวสุดท้ายครับสิบเมตรนะครับ ที่เหลือก็ มองหาไม่เจอแล้วครับ หมด หรือว่ายังไง หรือว่าตื่น หรือว่าไงก็ไม่รู้ครับ เพราะว่ายิงบริเวณละแวกเดียวกันเลยครับ ก็เป็นหมายประมาณว่าคลองนะครับ ลอกเพิ่งลอกนะครับ ลอก แต่ยังลอกไม่เสร็จครับ ลอก หน่อยๆนะครับ แล้วก็เขาหยุดหยุดลอกครับ สาเหตุอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าว่าลอกไปถึง สุดข้างบนนะครับ โอ้โห เยอะแล้วครับ เพียบแล้วครับ ปลาล่องข้างบน ข้างบนน้ำใสนะ ข้างล่างน้ำมันขุ่นครับ ก็ปลาน่าจะลอยน้ำช่วงน้ำใสครับ เยอะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ได้สี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูที่รถครับ สี่ตัว ไซส์กำลังกินเลยครับ กำลังงามเลยครับ ไซส์กำลังสวยเลย ไซส์นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับ ประมาณเกือบโลครับ ที่เหลือก็ครึ่งโล ครึ่งโล ครึ่งโลครับ สี่ตัว ส่วนตัวที่หลุดก็ประมาณ เจ็ดขีดครับ ตัวที่หลุดประมาณเจ็ดขีดถึงแปดขีดครับ ประมาณนั้น ก็ถ้าพรุ่งนี้มาดูก็น่าจะมีอีกนะผมว่านะครับ มันใกล้แม่น้ำใหญ่ครับ ปลาใหม่น่าจะเข้าเรื่อยๆครับ โอเคครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ รู้สึกชอบ รู้สึกโอเค ดูกับ ดูแล้วเพลินแล้ว รู้สึกโอเค รู้สึกชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็จะมีการหาปลาแบบนี้ครับ ค่าเข้าหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป แต่ส่วนมากก็จะน่าจะยิงปลาครับ เพราะว่า เป็นที่หาปลาที่ง่ายสุดแล้วครับ แล้วก็เลือกเป้าหมายได้ครับ ตัวเล็กเราก็ไม่ยิงครับ ยิงเฉพาะตัวที่ พอกิน แล้วเวลายิงก็จะยิงให้แค่พอกินนะครับ ไม่ไปได้เอาเยอะอะไรมากมายขนาดนั้น เหลือไว้ให้ท่านอื่นได้ หากินกันบ้างครับ <laughs> โอเคครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผม กราบสวัสดีครับ